สวัสดีค่ะ你好วันนี้เราอยู่กันที่สุนีซุปเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ชั้น 1 ตึก Sunee Tower นั่นเอง ใกล้แล้วใกล้แล้วอยู่ด้านหลังของซีนิซี่นี้เห็นไหมคะ วันสารทจีนซุปเปอร์มาร์เก็ตเราก็ไม่พลาดเลยนะ เรื่องของเทศกาลงานสำคัญอะไรต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นของคนไทยคนจีนเชื้อสายไทยเชื้อสายจีนเราก็จัดมาให้ทั้งหมดเลยนะคะ ใครที่เป็นคนไทยเชื้อสายจีนที่อยู่ในอุบลราชธานีตอนนี้ อยากจะได้ของไหว้ในช่วงสารทจีนต้องมาที่สุนีซุปเปอร์มาร์เก็ตเลยนะคะ ครบเครื่องเรื่องสารทจีนนี่เลยกล้องเรา มีแต่ทองทั้งนั้นเลยนะคะ โอ้โห เต็มไปหมด ใครเข้ามาแล้วก็ขอกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะ คนละไลค์สองไลค์นะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วย สำหรับวันสารทจีนเนาะ วันสารทจีนเนี่ยหลายคนที่เคยไหว้คงจะทราบดีนะคะ เป็นการไหว้บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว มันจะคล้ายๆแบบประเพณีของไทยเรา แต่เราก็จะมีการทำบุญ ถ้าเป็นอีสานเราก็จะเป็นแบบ ทำบุญข้าวประดับดินอะไรบุญข้าวสากอะไรพวกนี้ลักษณะเดียวกันนะคะ แต่ว่าของปีนี้วันสารทจีนปีนี้เขาจะตรงกับวันแม่นะ 12 สิงหาคมนะคะ ตามปฏิทินเนี่ยก็จะประมาณแรม 14 ค่ำเดือน 9 เนี่ยก็จะนำสิ่งของพวกนี้ค่ะ เอาไปไหว้ พวกนี้กระดาษเงินกระดาษทองพวกนี้ ก็จะเผาไปให้กับบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วนะคะ แล้วก็มีจำหน่ายที่ซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ย อันนี้เอากระดาษไปทำแล้วเป็นเงินเป็นทองหมดเลยนะพวกนี้นะคะ อันนี้แบบทองตาชั่งสมัยก่อนอ่ะ อันนี้แล้วก็มีจำหน่ายที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะ อันนี้อัด35 บาทเห็นไหม กระดาษ ที่เป็นเงินกงเต็ก นะคะว่าเป็นเงินกงเต็กนะ อันนี้ 5 บาทเนี่ยก็เผาไปให้ เพราะจะมีความเชื่อว่าเราเผาพวกนี้ไปให้แล้ว ท่านที่อยู่สัมปรายภพที่ท่านล่วงลับไปแล้วท่านก็จะได้ใช้เป็นการ เป็นใบเบิกทางอะไรพวกนี้ในการเดินทางต่อนะคะ ในสัมปรายภพนะแล้วก็จะเป็นแบงก์จีนทั้งหมดเลยนะตรงนี้ก็จะมีเงินใช่ไหมนี่ ด้านล่างนี่ก็จะเป็นชุดไหว้สะเดาะเคราะห์ นะคะของจีนตอนนี้ก็เผานะ เหมือนคล้ายๆเราไปไหว้ช่วงแบบช่วงตรุษจีนอ่ะ แล้วก็เผาไปเป็นสิริมงคล ใบเบิกทางเนี่ย เอาไปจ่ายผู้คุมประตู ที่อยู่สัมปรายภพนะเป็นความเชื่อกันนะ ต่างๆเหล่านี้นะคะ แล้วก็มีโคมสำหรับช่วง เทศกาลของคนจีนจะมีโคมแดงถ้าเป็นแบบว่า ถ้าโคมเหลืองเนี่ยก็จะเป็นช่วงกินเจแล้วก็แล้วแต่ช่วงเทศกาลไปเนาะแล้วก็จะมีทั้งถาดมีจำหน่ายที่ซุปเปอร์แล้วนะคะ มีพานไว้วางของเซ่นไหว้ แล้วก็ไหว้ทั้งบรรพบุรุษ ก็ไหว้ทั้งเจ้าที่เจ้าทางอะไรเงี้ยรวมไปถึงไหว้เทพเจ้าด้วยนะคะ ก็ไหว้กันหมดสำหรับ คนจีน เทียน ก็มีจำหน่ายนะคะ ธูปนี่เป็นธูปหอมนะคะ คัดสรรมาอย่างดีธูปหอม ของดีของดี ธูปเรานี่คือจัดหนักจัดเต็มมาเลยทีเดียวทางนี้ค่ะก็มีหลากหลายราคานะคะถ้าเป็นธูปแบบจีนจะเป็นอย่างนี้ นี่นะคะเป็นธูปแดงแบบจีนเนี่ยไหว้เจ้าที่เจ้าทางอะไรพวกนี้ก็มีจำหน่าย หลายสิ่งอย่างเนี่ยนะคะชุดกระดาษตั้งเป้งกี นี่ก็ไหว้มอบให้กับบรรพบุรุษไป นี่แม้กระดาษเอามาทำเป็นแบบชุด ต่างๆว่าจะเป็นชุดของคุณผู้ชายคุณผู้หญิงนะคะ ก็มีทำออกมาหลากหลาย อันนี้อะไรเอ่ย กิ่มเต้าเต้ากลางอันนี้ คนจีนก็จะทราบดี นี่เห็นไหมคะ รองเท้ากระดาษแล้วก็เผาไปมอบไปให้หลายสิ่งอย่างนี่รถก็มี นี่อดีตโตโยต้ารถกระบะขนของได้เยอะนี่ก็เผาไปให้นะคะชุดไหว้เทพเจ้าโชคลาภเทพเจ้า ไฉสิงเอียะนะคะชุดนี้395 บาทก็มีอยู่ตลอดเวลาที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตเราจะไม่มีขาดเลยนะคะ เราจะมีอยู่ตลอดเรื่อยๆสั่งมาเรื่อยๆเป็นประจำทุกๆปีและใครที่อยากจะได้ชุดสำหรับไหว้ในช่วงวันสารทจีนก็เริ่มกันได้แล้วนะคะซื้อที่ซุปเปอร์กันได้เลยถึงเวลาก็ไปไหว้ทำความเคารพบรรพบุรุษของท่านที่ล่วงลับไปแล้วนั่นเองนะคะมาได้เลยที่สุนีซุปเปอร์มาร์เก็ตของเราอยากจะมาช้อปปิ้งเองที่สุนีก็ได้หรือว่าอยากจะสั่งออนไลน์กับแม่ค้าใส่ใจออนไลน์ก็ได้นะคะสั่งครบ500 บาทแล้วก็ส่งฟรีถึงที่บ้านในเขตอำเภอเมืองกับเขตอำเภอวารินชำราบสนใจก็ทักติดต่อเข้ามาเลยเดี๋ยวจะฝากลิงก์แม่ค้าใส่ใจไว้ใต้โพสต์ไลฟ์ของเรานั่นเองนะคะเอาล่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะเจอกันใหม่ ใน วันที่ 6-14 สิงหาคมนี้เราจะมีงานอะโวคาโดโครงการหลวง นี่เลยค่ะ อะโวคาโดลูกใหญ่มากอะโวคาโดโครงการหลวงใครชอบทานอะโวคาโดงานนี้ไม่ควรพลาดเลยทีเดียว 9-14 สิงหาคมนี้ที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตนะคะตอนนี้กำลังเตรียมงานกันอยู่เลยอร่อยมากแล้วก็ยังมีสินค้าโครงการหลวงอีกหลากหลายนะคะผักผลไม้ต่างๆปลอดภัยไร้สารจากโครงการหลวงนะคะมาในงานนี้ลดราคาพิเศษสุดๆเลยทีเดียวเจอกันให้ได้นะคะวันนี้ไปก่อนแล้วค่ะขอบคุณที่ติดตามสวัสดีค่ะ